เอารูปเราไปไว้นำเลาแหมเอารูปอันเอารูปพ่อมันไปไว้นำเลาอยู่กรุงเทพมันเลยไปเข้าความฝันพ่อมันมันบอกให้แม่ฟังเมื่อคืนนี้โทรไปหามันอีแม่อีพ่อว่าได้รถมอเตอร์ไซค์ว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวคันได้ไปคุณแม่เขาฮ้อนเลยแม่ซื้อให้แน่นอน ลูกสาวก็ถืออยู่แต่ว่ามันถือน้อยถือหลายแต่ว่ามันบ่บอก มันบ่บอกแม่หมดว่าหันมันก็ได้ ได้เบิดพี่น้องทุกคนได้เบิด
อืม
ถือเบิดพี่เบิดน้อง
แม่นถือเบิดทีบเบิดแดน
บัดนี้งวดนี้สามสามหกนี่จักเปอร์เซ็นต์ก็แม่
โอ้ยล้านเปอร์เซ็นต์อยู่
ล้านเปอร์เซ็นต์
เขาเต็มๆเลยละพอนี้แล้วก็ว่าเขาแน่นอน
อืม
เราบอกคักกว่านี้คือว่าเขาล่ะ
ครับ
แม่น
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เราก็มาย้ำให้สองเทียสามเทียแล้วเทียที่สามเรามาย้ำแล้วก็ย่านเฮาบ่ได้เนาะเราก็มาย้ำจ้ะเราคนก็มักซื้อคือกันเนี่ยเราก็มักซื้อคือกันเนี่ยพ่อใหญ่ก็ได้
อืม
เขาเต็ม
เราก็มัก
ตั้งแต่เพิ่
เต็มๆเขา
คือกัน
นบ่ทันได้เสียเพิ่นก็ซื้อ
แน่นอน
แม่น
ค่ะ มักซื้อเลข
เอาโทรมาดูเถอะสัว
ไปพ่อโส
เราบ่อยู่เราไปทางไหนพุ่นฮัลโหล
สายใหม่แล้ว
จ้าจ้าสวัสดีจ้า ยังไม่มาค่ะ ยังไม่มา
สามหกสาม
กลับหัวไว้
ตัวเก่ามาตัวเดียวกัน
เก้า
จ้า
อยู่เนาะ
จ้า
แต่ว่าเพิ่นถือ50บาท
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
แม่นมันถือเลขห้าสิบบาทนี่เราถือเลขห้าสิบบาทนี่
อันนี้คือล่าสุดอ่ะ ก็เลยเขียนหาศูนย์ลงให้น้ำเนาะ
ผู้ตายถือห้าสิบบาท
ครับ
แม่น
โอเคสามหกนะคะ โอเคเลยถึงแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
จ้า แม่นเราว่าได้แน่นอน เราอยากได้รถให้ลูกเราเราก็ต้องได้ตัว
จับตรงๆนะแม่
เราอยากได้รถ
กายจับจับ
แอนแอน
อยู่
ตรงๆแอนแอนไหมก่อน
จังสิแหม แอนกระดาษไหม
เรียนกระดาษ
บ่แม่นแอนคน
เอ อ
แอนกระดาษ
แม่ปฏิล่มลงน้ำ
แอน
แม่ปฏิโลมลงน้ำ
สนิท
หงายหลังทวนดิ
กระดาษซั่นเด้
แคปหน้าจอเลยนะคะ
จ้า
ยังเด่นสามหกคือเก่าบ่แม่
แม่น
ย้ำให้คักแล้ว
ว่ามันเน้นธรรมดาเดิเนี่ยเน้นล้าน
เราย้ำให้ตัวเก่าไหม
ย่ำแล้วย่ำอีก
เปอร์เซ็นต์บ่
จักล้านเปอร์เซ็นต์กว่า
ว่าซั่น
ล้านเปอร์เซ็นต์
หลาย
จักเปอร์เซ็นต์
หลาย
หลาย
ไหมคะ
บอกได้คำเดียวหลาย
หลายอยู่ล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นล่ะเรามาลงให้แล้ว
เอามอเตอร์ไซค์ใหม่
เรามาย้ำให้ตัวเก่า
เพิ่นสิเอารถไหม
ค่ะ
ได้ตัวเก่า
มาแม่กายหมุนมาทางนี้บาดนี่
ย้ำให้ตัวเก่าเน้นๆตัวเก่า
หมุนหมุนมานิดนึงแม่หมุนมาหน่อยหมุนมา
ปล่อยหมุนมาตั้งที่บัดนี้
อ่ะ
หน่อยครับ
เออ
เน้นตัวเก่านะคะ
มันมาแล้วก็ยังจิยังจิ
อืมสายโทรเข้ามาไม่ขาดนะคะ FC
อืม
มาอีกแล้ว
อ่าเป็นแนวทางเน้นตัวเก่าเด้อ
รับเพิ่นนะ
เออ
ส่วนหาเจ็ดนี่เป็น
เลขของพ่อโส
อายุพศนะคะแต่ว่าความฝันโตที่ ความฝันโตที่อีพ่อที่เราเสียไปแล้วมาบอกแม่นะก็คือ
สามสามหก
สามสามหก
แม่น
จะมีเท่านี้
แม่น
การสิกันไว้ก็คือสามสามเก้า
จ้า
เอา FC กับพิจารณาเอานะแม่เนาะ
จ้า
มักตัวใด
ความฝันยังย้ำตัวเก่าอยู่เนาะแม่
เรามาย้ำให้ตัวเก่าเมื่อคืนแล้วก็มาย้ำให้ตัวเก่า
เลขตารางมาไป
เลขตารางก็เขียนให้ไปแล้วว่าแม่นบ่
เพิ่นห้องก็มา
ข้าไปหาหมอ
สามสามหก
ถามต้องถามพ่อโส
อืมตารางนี่แม่นบ่
แม่น
ว่าตารางนี่จะเป็นของพระโส
แม่นพ่อโสเลาเป็นผู้จับแต่ว่าเลา
ในส่วนของพระโส
สำหรับแม่ไก่มื้อนี้ย้ำมาล้านเปอร์เซ็นต์สามสามหก
จับแล้ว เออล้านไป
นะครับถ้า
เจ้าคือบ่
แน่นอน
ปีนหกก็เป็นสาม
มีหาเจ็ดหาหยังน้ำครบน้ำเพิ่นแหน่
แม่น
ตัวเราย้ำเด้
บ่
อืม
เอาตัวย่ำแม่นบ่
อืมหาเก๊กก็เบิ่งไปแล้วได้ FC เบิ่งไปแล้วสุดเต็มอยู่น้ำเล่านะครับ แต่ว่าย้ำสามสามหกนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น
นะครับ ก็เลยปีนหัวหกให้น้ำเลยเป็นสามสามเก้านะครับพี่น้อง FC นะครับ และบาดนี้ของพ่อโส ของพ่อโสมือนี้เศร้านี่นะครับ นี่ นี่นะครับ อืมมือนี้เศร้านี่นี่นะครับ พี่น้องแคปหน้าจอแคปเอามือพ่อใหญ่ห้าน้ำไปรถผมมือ อืม
ปูมือขาวๆบ่
อืม
ไปเป็นของ
ปูมือขาวๆแม่นบ่
ครับ
อ่ะถ่ายคลิป
พโสนะคะ
อืมพ่อโสนะครับผม
ถ่ายคลิปบาทนี่ เบิ่งเบิ่งล็อกพ่อ
อันนี้สรุปตัวเลข
อืม
อืม
เลย
ได้ล็อกปะโสติ
ล็อกพ่อโสเอาแม่ถือให้แน่
ครับ
อืมของพ่อโส
อ่านี่นะคะ
อันนี้เป็นล็อกปะโส
เนี่ยเรียกร้องที่ส่งมาจับออกแล้วเด้อนี่
ล็อกน้องสาว ล็อกพ่อโสมาเข้ากัน
อืมยังมาสีเก่าตัวเก่าอยู่เนาะตัวเลขล็อกไหม
สี่เก้าสามเก้าคน
อืม
อ่า
ที่เรา
แต่เจ้าของล็อกมันก็ได้เป็นแสนพู้นเด้
อืม
อืม
ครับ
ล็อกว่าหั้น
เจ้าของล็อกนี่
แม่น
อ่าเจ้าของล็อกได้เป็นแสนเด้อพี่น้อง
เจ้าของล็อกได้เป็นแสน
อืม
ล็อกพ่อโสนะคะพ่อโสเล่าว่าถ้าสามหกมันซื้อยากซื้อบ่ได้ เราเลยบอกว่าให้เอาสองหกนี่หนึ่งสองหกว่าสั่น
หนึ่งสองหกตัวเด่นเพิ่นเลยที่เพิ่นระบายสี
ตัวเด่น
เนี่ย
เลยเด้
เอาข่อยคือบ่ได้แต้มสองหกข่อยคือเบิกวงกลมน้ำหมู
มันระบายสีอย่างเข้มพุ่นน่ะ
วงกลมเลย
บ่ระบายสี
อืม
ให้เราระบายสีให้
เลยมันบ่
แม่น
แล้วจับให้แล้ว
โอ้ มามาแม่มามาถ้าแต้มให้พ่อโสก่อนเนี่ย
เอา
ล็อกปะโสติ
อืม หลงแต่ซื้อแม่โสพ่อกายอยู่นี่แหละ
อืม
ว่ามัน
ว่ามันเว้าถือกันบ่บัดได้
อืม
กายนี่ให้เป็นชื่อพ่อโสซะ
แท้จับซ้ำ
โสให้เป็นชื่อแม่กาย
อืม
อืม แม่โสพ่อกาย
เปลี่ยน
เอาจ้ะ
เปลี่ยนบ่ได้เลขสิบ่แม่น
เออ
เปลี่ยนสลับ
เตี่ย
อืม
ร่าง
สลับล่าง
อืม
บ่ได้
ให้เพิ่น
อืม
อ้าวหนึ่งสองหกเป็นตัวเด่นพ่อโสเลย
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเลยนะครับ เด้อถ่ายคลิปแล้วนะครับผม
เอาเอาห้องแม่กายมาบ้านี่
เนี่ยโซ่เบิดเดียวมันคือจะออกห้องไม่ไกลแล้ว
เออ
เอาเอามาเฮี้ยงกัน
เอามาเฮียงไทย
โอ้บ่
เพิ่นจะให้
กันโลด
อืม
เทียบใส่กันสองอัน
อืม
ค่ะ
เอา
อืม
คือถ่ายคลิปแล้วเด้
เขียน
ถ่ายคลิปแล้วนั่น
ล็อก
นั่น
มันก็มีหัวข้ออยู่ดอกแม่
พโส
ล็อกพ่อโส
กายพ่อโส
กับความฝันเนาะแม่
อ่าเอา
ค่ะอ่า
FC จังสิได้เห็นมัน
แคปหน้าจอ
ความฝันยังย้ำตัวเก่าอยู่เนาะแม่เนาะสามหก
จ้ะ สองศูนย์นี่ละที่ลอกพ่อโสเล่ามาฝันย่ำฝัน
แม่น
เมื่อคืนเล่าศูนย์หลายว่าสัน
แล้วสวนว่าเขาไปไถนาไถข้าวเลาถิ้ม
ครับเอาแคปหน้าจอได้ชุดเต็มมื้อนี้นะ
ว่า
วันสองศูนย์ฝัน
ครับ
แม่น
พ่อโสฝัน
มันพ่อใหญ่โส
อ่า วันที่สิบหาล่อหยังก็ล่อขัน
อืม
รอขัน
น้ำมนต์
ขัน
ลอกขัน
น้ำมนต์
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 ครับ
วันที่สิบห้าตอน
นะผู้ใดลอกขันน้ำมนต์
เช้านั่นล่ะ มาแน่นอนประมาณสิมา
สิบหาเช้าหรือสิบหาเย็นแม่
สิมาประมาณทุ่มหนึ่งนี่ล่ะเขาสิโอนเข้ามา
ครับเอาทุ่มหนึ่งมาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าโค้งสุดท้ายคือวันที่สิบห้า
นะครับ
สิบหาบ่แม่
ครับ
มารอรับขันน้ำมนต์วันที่สิบห้าประมาณหนึ่งทุ่มนะคะตอนกลางคืนเรียบาทเนี่ย
อันวันที่สิบห้าประมาณหนึ่งทุ่ม
เฮาก็สิมาเช้าวันที่สิบหกเด้เนาะแม่
บอมาแต่เมื่อคืนนี่ละ
นี่เด้หมองนอนเตียง
มาเนี่ยมันคืออะไรบ่ บ่จองเตียงจอง
อืม
มื้อเช้ามันจะเฮา
เตียง
แล้วแม่แย่งมาอีกนะแม่
สิท่านบ่วันที่สิบหกของหมูนี่อยู่ไกล
ฮะ
อืมอืม
มานอนปีคือวานเหรอ
เออ
เจ็ดผมได้ว่าซั่น
พุ่นน่ะโอปอหัวขวนอยู่พุ่น
บ่รออยู่
มันอยู่ใกล้เด้
เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้เปรียบนะ
เพิ่นอยู่ใกล้กว่าหมู่
ได้เปรียบดิ
อ่าผู้ใดรอขันน้ำมนต์พิมพ์รอ
สู้เนาะผู้อยู่ไกล
เอาถ่ายคลิปแม่กายแยกมาอีกแน่นะครับ
ค่ะ
พี่น้อง FC นะครับถ่ายคลิปพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับ
ค่ะ นับไปอีกดู
มักคู่ใดเอาคู่นั่นนะครับ มักคู่ใดเอาคู่นั่น มักเมดเอาเมดนะครับบ่ได้ว่าหน่อยว่าหลายนะครับสำหรับอยู่ในนี่แม่นแม่นอยู่แล้วนะครับผม
ในนี่ถูกแน่นอน
ครับ บางเที่ยบางที่ก็อาจจะไปอยู่ทางล็อก บางเที่ยบางที่ แต่สำหรับแม่กายนี่เล่าฟันธงให้เลยว่าฝันนี่ ฝันย้ำฝันซ้ำว่าถ้าถ้าบ่ออกสามสามหกสิบ่ได้มอไซค์ถ้าออกสามสามหกนี่ได้มอไซค์นะได้รถ
อืม ให้ลูก
ได้มอเตอร์ไซค์ให้ลูกเลาสงกรานต์
ให้ลูกเล่าสงกรานต์สำหรับผู้ที่เคยมาให้แมันบ่
มาสงกรานต์ ไปซื้อให้เลาแม่น
ค่ะ
ครับ
สามโตสามสามหกทั้งหมอใส่ให้ลูกทั้งหมอลำ
แม่น แม่น
ครับ
เฮ็ดบุญให้เพิ่น
อืม ปิดซอยนี่เลยเนาะ
จนแม่กายออกปากว่าล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น
อืม
พูดอ่ะ
มั่นใจถูกแน่นอนล้าน
มั่นใจปานนั้น
น้องเขยก็ว่า
เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ้าวขอบคุณแม่กายขอบคุณพ่อโสเด้อนะครับ
น้องเขยก็ ไปละจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณพี่น้อง FC
สวัสดีค่
ค่ะ
ทุกท่านนะคร
ะโชคัดีค่ะโชคดีเด้อ
บ ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้อง FC เด้อนะครับ
มันหมานลำลำรวยๆงวดนี้ก็ได้เข้าตรงๆเด้อ
ครับ